ไม่มียางลบก้อนไหน ที่จะลบความผิดพลาดในอดีตได้ หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชยอากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้วส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยงามยามเย็นๆเลยครับแซ่บๆเลยครับ แซ่บหลายครับ สวยเข็ดฟันเลยครับ200 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ถูกใจได้เลยครับ200 บาทครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ เนื้อเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า200 บาทจัดไปได้เลย รายการที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับหล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับมันๆเลยครับ สุกๆปังๆเลยครับ200 บาทครับบูชา2องค์300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่3ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ200 บาทครับก็จับต้องได้ครับไม่ไกลเกินฝันครับ ฝันให้ไกลไปให้ถึงครับ200 บาทก็เอื้อมถึงครับ รายการที่4ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าเก่าออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสี เหลืองเหลืองนวลนวลแก่งแก่งแน่นแน่นเลยครับ มันๆเลยครับแต่ไม่นิ่มครับ200 บาทจัดไปได้เลยครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ รายการที่6ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับสวยๆคมๆเลยครับ บาดตาบาดใจเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เมืองชาละวันครับ จังหวัดพิจิตรครับ รายการที่7ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ200 บาทครับหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เจ้าของน่าจะเลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ ราคาหลักร้อยครับพุทธคุณหลักล้านครับ รายการที่9ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับเนื้อมันๆเลยครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับเนื้อโลหะ มีคราบทองเลยครับ รายการที่10ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยแซ่บๆเลยครับ เผ็ดจี๊ดเลยครับยามเย็นๆครับ200 บาทครับ ไม่รักไม่บูชาไม่ได้แล้วครับ รายการที่11ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ มวลสารครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระเลยครับ เนื้อออกสีเหลืองเหลืองฟักทองเลยครับ ฟักทองแตงไทยเลยครับ รายการที่12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ บาดหูบาดตาบาดใจเลยครับ200 บาทครับ ก็เสียวได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่13ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ200 บาทครับ สวยมากสวยน้อยก็200 บาทครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ รายการที่14ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เลี่ยมจับกรอบเงินกรอบทองครับ เนื้อแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆมันๆเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ด้านหลังตอกโค้ดครับยันนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับตอกโค้ดเลยครับ อุดกิ่งโค้ดตัวอุครับ สวยสวยคมคมเลยครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่16ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับมันๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกพายเงินครับ นวลนวลครับ นวลนวลนุ่มนุ่ม เนียนเนียนครับมองแล้วสบายตาครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินครับ รายการที่20ครับหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ฐานเตี้ยครับ สวยๆเลยครับ องค์พระล่ำๆเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ สวยขยี้ใจเลยครับ200 บาทครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ น่ารักน่ามองน่าบูชาครับองค์พระล่ำๆเลยครับ สวยทุกมุมครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ มันเลยครับ มันต่อเผือกเลยครับยิ่งมันไปใหญ่เลยครับ มันดำดำครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แรงไม่แพงครับไม่แซงทางโค้งครับ200 บาทครับบางบางเบาเบาครับ รายการที่24ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เนื้อเก่าๆเนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 25 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับ รายการที่ 26 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมครับ สวยทุกองศาครับ เด็ดทุกองค์ครับ ช้าหมดอดได้ของดีครับ 2 in 1 ครับซื้อ 1 เหมือนได้ 2 ครับ รายการที่ 27 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่ 28 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าๆเลยครับขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่ 29 ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อออกพายเงินเลยครับ รายการที่ 30 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ 31 ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับเนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับ สวยบาดตาบาดใจเลยครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ200 บาทครับ รายการที่ 32 ครับเป็นเหรียญจอบใหญ่หล่อโบราณครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับเหรียญจอบใหญ่ครับ รายการที่33ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆมันๆเลยครับ เก่าได้ใจเลยครับ รายการที่34ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยทุกมุมครับเด็ดทุกองค์ครับดูให้ชอบครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ บางบางเบาเบาครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่35ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่36ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆแล้วครับสวยทุกมุมครับสวยทุกองศาครับ น่ามองน่าบูชาครับ เนื้อโลหะเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่37ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เนื้อมันๆครับ รายการที่38ครับองค์นี้แก่ทองครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อทองสุกปังเลยครับ รายการที่39ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยๆคมๆเลยครับ สวยกัดเซาะถึงหัวใจเลยครับ200 บาทครับ ราคาสบายกระเป๋าครับ รายการที่ 40ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานคู่ครับ ลงรักเก่าครับ รักเก่าเก่าแห้งแห้งเลยครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มนุ่มแน่นแน่นมันมันเลยครับ รายการที่ 41ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำล่ำเลยครับได้สัตว์ได้ส่วนครับ หล่อล่ำ perfect ครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่ 42ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ สวยสวยคมคมเลยครับ รายการที่ 43ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับ สวยงามอย่างนี้ก็200 บาทครับ200 บาทก็จับต้องได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ รายการที่ 44ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ มันๆเลยครับ เนื้อโลหะกับดำเลยครับ มี2องค์ครับ องค์ที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เก่าๆค่ำๆเลยครับ แลบลิ้นด้วยครับ มีลิ้นด้วยครับ รายการที่ 45ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ มันๆเลยครับ โลหะเก่าๆเลยครับ200 บาทสุดคุ้มครับ มี2องค์ครับองค์ที่2ครับ องค์นี้สวยครับ หน้าตาจิ้มลิ้มครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์นิยมครับ มันๆเก่าๆเลยครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับชุดพิเศษครับ สวยสวยจวดจวดยาวๆไปเลยครับ ใส่ลูกชิ้นครับพิเศษครับ ลูกชิ้น5ลูกครับ รายการที่1ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะกับดำครับ รายการที่2ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อขึ้นสนิมเขียวเลยครับเนื้อโลหะ สวยงดงามเกินคำบรรยายครับ ไม่รักแล้วจะไปรักแมวที่ไหนครับ200 บาทครับหวานเจี๊ยบครับ รายการที่3ครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับองค์นี้สวยครับ ไม่รักไม่หลงไม่ได้แล้วครับ สวยงามชวนให้หลงไหลครับใฝ่ปองครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับแต่รักหมด ใจครับขอบคุณครับ